อันนี้เขาเรียกสิวอุดตันนะคะ หัวใหญ่ นะคะเขาเรียกว่าเวลาเรามองเห็นมันจะเป็นไตๆก้อนใหญ่ๆใต้สิว สิวประเภทนี้นะคะ จะลึกมากนะคะ แน่นมาก กดน้ำหนักมือระดับหนึ่งจะไม่ค่อยออกนะคะ ต้องเค้นแบบน้ำหนักลงน้ำหนักมือนิดนึง ถ้ากดไม่เป็นนะคะ อันนี้กดเราจะช้ำแล้วก็อักเสบนะคะ ดูดีๆนะ หัวจะใหญ่มาก นะคะเขาเรียกว่า สิวอุดตัน ใหญ่ ลึก แน่น สิวประเภทนี้นะคะ ถ้าเราไม่กดออกสักพักหนึ่งนะคะ มันจะ ก่อตัวแล้วก็แข็งตัวจากเนื้อสีขาวจะกลายเป็นสีน้ำตาล แล้วก็ฝังแน่นกินผิวทำให้เป็น เนื้อเป็นก้อนนูนๆแข็งๆกลายเป็นหินได้เหมือนกันนะคะ สิวประเภทนี้ก็ต้องกดออกนะ ให้ดูชัดๆ